สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาฝึกอ่าน หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ซึ่งใช้ในการเรียนการสอนภาษาไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นชุดแบบเรียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่ ยี่สิบสี่ วีระอยู่ใต้ต้นไม้กับลิงตัวหนึ่ง ลิงตัวนี้หน้าขาวและหางยาวมาก พอเจ้าแก่แลเห็นลิง มันก็ร้องฮีฮี ลิงตกใจร้องเจี๊ยกเจี๊ยก แล้วหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ มานะ ปิติ และวีระก็หัวเราะ วีระบอกว่า ลิงหน้าขาวตัวนี้ ชื่อเจ้าจ๋อ มันซนมาก ทุกคนเห็นแล้วจะหัวเราะ เจ้าจ๋อเห็นเจ้าแก่ไม่ทำอะไร ก็ลงมา ไม่ช้ามันก็ขึ้นขี่หลัง เจ้าแก่ เจ้าแก่พาเดินไปเดินมา เด็กทั้งสามคนหัวเราะตัวงอ เจ้าแก่ร้องฮีฮี เจ้าจ๋อร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ปิติ ฉันจะพาเจ้าแก่มากินหญ้าที่นี่บ้างได้ไหม วีระ ได้สิ เจ้าจ๋อจะได้มีเพื่อนเล่น แบบฝึก หนึ่ง อ่านเทียบเสียง ฮา หา เทา เถา คอ ขอ ชัน ฉัน ทัก ถัก ชุด ฉุด คม ขม พิง ผิง ฟัน ฝัน ซอง สอง คัด ขัด แทบ แถบ สอง ฝึกอ่านคำที่มีไม้ตรี ของเก๊ เสื้อกั๊ก ก๊อกน้ำ ไหล่จ๊อก โบ๊เบ๊ ตาแป๊ะ ทำโป๊ะ ขาโต๊ะ ดังเอี๊ยด ลูกอ๊อด ลอยตุ๊บป่อง น้ำมันก๊าซ สาม ฝึกอ่านคำที่มีไม้จัตวา เร็วจี๋ แดงแจ๋ หน้าจ๋อย เหลืองอ๋อย ตัวจิ๋ว ผมเป๋ เทปุ๋ย ดำปี๋ น้องเอ๋ย ตังโอ ตาโบ ร้องอ๋อ สี่ อ่านเสียงร้องของสัตว์ หมูร้องอูดอูด หนูร้องจี๊ดจี๊ด หมาร้องเอ๋งเอ๋ง หมาเห่าฮงฮง ม้าร้องฮีฮี ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก นกร้องจิ๊บจิ๊บ เป็ดร้องกาบกาบ กบร้องโอ๊บโอ๊บ แพะร้องแบ๊ะแบ๊ะ แม่ไก่ร้องกระต๊ากกระต๊าก เรียกลูกไก่กุ๊กกุ๊ก ลูกไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ พ่อไก่ขันเอ๊กอีเอ๊กเอ๊ก สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนบทที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ